ค่ะคนเรานะคะถ้าเกิดว่าลองได้ศรัทธาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะก็ต้องไปให้สุดกันเลยค่ะ
อืม ครับ
แล้ววันนี้ค่ะยายเมียนนะคะก็จะพาพวกเราไปที่จังหวัดราชบุรีนะคะที่วัดถ้ำสิงโตทองค่ะไปดูการสร้างหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะแล้วก็จะไปต่อกันที่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะคะไปกราบสักการะหลวงปู่คีบธีระปัญโยซึ่งมีอายุหนึ่งร้อยแปดปีนะคะณวัดป่าสุทธาวาสค่ะเดี๋ยวเราจะไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
ที่วัดถ้ำสิงโตทอง จังหวัดราชบุรีเสจะเป็นเซียนได้จัดสร้างพระหลวงปู่โตรุ่นฐานเศรษฐีเพื่อนำรายได้ไปสร้างที่ประดิษฐานหลวงปู่โตองค์ใหญ่ที่สุดในโลก และนำไปสร้างศาลาปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์จังหวัดลพบุรีทำสิ่งดีๆ เพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาบอกเลยว่าอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุค่ะ
สำหรับวัตถุมงคลในรุ่นนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเพื่อจะนำไปสร้างฐานหลวงปู่ ซึ่งทางวัดกำลังดำเนินงานก่อสร้างอยู่เพื่อให้แล้วเสร็จต่อไป ก็เลยตั้งชื่อเป็นมงคลว่าฐานเศรษฐีคือฐานที่ตั้งหลวงปู่ ก็ขอเชิญบรรดาญาติโยมได้ร่วมกันคนละเล็กคนละน้อย เพื่อสร้าง ฐานที่ตั้งหลวงปู่ให้แล้วเสร็จต่อไปนะ
วันนี้นำคุณพ่อครับก็ชื่อคุณธนัทนะครับและคุณแม่ปุณภาแล้วก็อาอีคุณพัชรีนะครับเป็นผู้มีพระคุณของผมทั้งสามท่านนะครับแล้วเป็นวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ผมทำพิธีปลุกเสกพระที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับขาดสามคนนี้ไม่ได้เขาต้องมานำเลิกนำใช้กับผมตลอดชีวิตที่ผ่านมาก็ต้องตลอดไปครับเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนบาทที่ผมมอบให้หลวงพ่อดำนะครับจากการจัดสร้างวัตถุมงคลแล้วก็หลวงพ่อดำมีดำริให้นำเงินตรงนี้เนี่ยไปช่วยวัดคูหาสวรรค์ในการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วป่าบัตรวันนี้
หุ่นขี้ผึ้ง
หุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่โต๊ะ
หุ่นปุโตะ
เสจะเป็นเซียน
ที่จังหวัดนครพนมได้มีพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธศิลป์รุ่นมนนาคาของหลวงปู่ขีบธีระปัญโยอายุร้อยแปดปี ของทีมพี่เสือจัดสร้างเพื่อถวายวัด รวมสร้างห้องน้ำสิบห้องถือว่าโดยแรงบุญแรงศรัทธาทำให้พระรุ่นนี้ทุกเนื้อทุกพิมพ์บอกเลยนะจ๊ะว่าแรงสุดๆพระเกจิอาจารย์เข้มขลังพิธีดีมวลสารครบจบที่ทีมพี่เสือสร้างไว้ใจได้เจ้าค่ะท่านผู้ชม
นี้ทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับเป็นวาระที่สองนะครับของพระรุ่นสมเด็จมนนาคานะครับหลวงปู่คีบนะครับวาระครบหนึ่งร้อยแปดปีเก้ารอบนะครับเป็นเกจิที่อายุยืนที่สุดในเมืองไทยตอนนี้ครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับพระผงของเราครับไปถึงมาเลเซียสิงคโปร์มาเลจีนฮ่องกงไต้หวันและตอนนี้ครับพี่ป้อมเราไปเผยแพร่ที่ญี่ปุ่นนะครับวันนี้พี่พิเศษได้ร่วมสร้างนะครับห้องน้ำจำนวนสิบห้องให้กับวัดป่าสุทธาวาสนะครับร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลนะครับได้บุญด้วยกันทุกคนแน่นอนนะครับเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำโขงนะครับเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์เรื่องของโชคลาภวาสนานะครับเรื่องของบุญบารมีนะครับปีนี้ปีงูใหญ่ด้วยมนนาคาที่สุดของปีนี้แล้วครับ จำนวนการสร้างที่ไม่พอความกับความต้องการก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ พี่เสือสร้างไว้ใจได้